เครื่องกำเนิดอวัยวะ เครื่องผลิตอินทรีย์ชีวภาพ พี่น้องที่รักของดาวเคราะห์โลก เรามีข่าวดีมาบอก เราพร้อมแล้ว กับยานอวกาศของเรา เราตื่นเต้นที่จะได้ลงจอดบนโลกของคุณ เราไม่สามารถคาดเดาวันที่ได้ แต่เราต้องการให้คุณรู้ว่าเราอยู่ในตำแหน่งและพร้อมสำหรับมัน เราพร้อมที่จะแบ่งปันเทคโนโลยีของเราที่จะช่วยให้คุณพัฒนา ภารกิจแรกของเราคือการพัฒนาด้านสุขภาพของมนุษย์บนโลก ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง เป้าหมายของเราคือทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้น และมีความสุขมากขึ้น เศรษฐกิจกำลังตึงเครียดบนโลก โดยประชากรผู้สูงอายุ เนื่องจากผลผลิตของผู้คนลดลง เมื่ออายุมากขึ้น และการพึ่งพาระบบการศึกษาพยาบาลของพวกเขาเพิ่มขึ้น ไม่มีใครต้องตำหนิ แต่การมีอายุมากขึ้นทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดโรคร้ายที่ทำให้คุณภาพชีวิตลดลง และมีค่าใช้จ่ายในการรักษาสูง แล้วเทคโนโลยีขั้นสูงของเราจะทำอะไรให้ผู้สูงอายุได้บ้าง เขาหรือเธอจะอายุ ยี่สิบ อีกครั้งในไม่กี่นาที การพลิกกลับของอายุที่ทำได้โดยการตั้งโปรแกรมใหม่ เครื่องหมายทางเคมีที่สร้างขึ้นบน ดี เอ็น เอ เมื่ออายุของเซลล์ เทคโนโลยีของเราจะทำให้เซลล์กลับคืนสู่สภาพที่อ่อนเยาว์มากขึ้น ทำให้เซลล์ซ่อมแซมและทดแทนเนื้อเยื่อที่เสียหายได้ พวกเขาจะเรียกคืนพลังงานที่พวกเขาสูญเสียไป ด้วยการใช้สมองที่มีประสบการณ์ พวกเขาสามารถทำทุกอย่างได้อย่างมีชีวิตชีวามากขึ้นในเวลาเดียวกัน ความสามารถทางจิตของพวกเขาจะเฉียบแหลม สิ่งที่พวกเขาเรียนรู้มาตลอดชีวิต จะเพิ่มคุณค่าให้กับพวกเขา หากพวกเขาต้องการ พวกเขาสามารถมีลูกและเริ่มต้นครอบครัวใหม่ที่มีความสุขได้มากขึ้น เหมือนได้เกิดใหม่ ดีขึ้น คุณจะเปลี่ยนเป็นร่างกายที่อ่อนเยาว์กว่าวัย และส่วนที่ดีที่สุดคือ คุณไม่จำเป็นต้องผ่านอะไรทั้งนั้น ลองนึกภาพว่าคุณตื่นขึ้นมา และเห็นใบหน้าและร่างกายของคุณดูอ่อนเยาว์ เหมือนตอนที่คุณเพิ่งอายุ ยี่สิบ ไม่เพียงแต่การได้ยิน การมองเห็น การรับรส สัมผัส และกลิ่นของคุณจะกลับคืนสู่สภาพที่อ่อนเยาว์ แต่คุณยังตื่นตัวทางจิตใจด้วยมุมมองที่อ่อนเยาว์ต่อชีวิต คุณสามารถใช้ชีวิตไร้อายุขัย คุณสามารถรักษาความอ่อนเยาว์ของคุณ คุณสามารถเพลิดเพลินกับอาหารโปรดทั้งหมดของคุณได้อีกครั้ง คุณสามารถเพลิดเพลินกับความมั่งคั่ง สไตล์ และความตื่นเต้นที่มาพร้อมกับความอ่อนเยาว์ และเรามีเครื่องสแกนปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูง เมื่อคุณนอนอยู่ในทรงกระบอกกลวง มันจะใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามากกว่า สิบ ความถี่ในการสแกนร่างกายของคุณ จากนั้นจะส่งข้อมูลนั้นไปยังซูเปอร์คอมพิวเตอร์พิเศษ ที่เราเรียกว่ากลไกการแก้ไข คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมด และระบุความไม่สมดุลในร่างกายของคุณ โดยการเปลี่ยนรูปแบบความถี่โดยเฉพาะ จะเป็นการบอกเซลล์ของคุณถึงวิธีการซ่อมแซมตัวเอง และสร้างสภาวะสมดุลขึ้นขึ้นใหม่อีกครั้ง โรคในมนุษย์ทุกชนิดก็สามารถรักษาให้หายขาดได้ภายในไม่กี่นาที เทคโนโลยีอื่นที่เราต้องการแบ่งปันกับคุณคือ เครื่องกำเนิดอวัยวะ นี่คือเครื่องจักรชีวภาพอินทรีย์ที่น่าทึ่ง ซึ่งมีพลังในการสร้างอวัยวะใหม่ สร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีพลาสมาขั้นสูง แทนที่อวัยวะที่เสียหายด้วยอวัยวะใหม่ มันจะจับคู่ข้อมูลร่างกายของบุคคลกับโปรแกรมเริ่มต้นหลัก ในนั้นเราเก็บไฟล์ภาค ในนั้นเราเก็บไฟล์กายวิภาคของมนุษย์อย่างต่อเนื่องไปจนถึงเซลล์ และหากพบว่าไม่ตรงกัน เนื่องจากถอดอวัยวะออก อวัยวะนั้นจะเริ่มสร้างใหม่ ผลก็คือคุณสามารถปลูกส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายคุณขึ้นใหม่ได้ สำหรับสิ่งนี้เราใช้เครื่องพิมพ์ชีวภาพสามมิติของเรา การพิมพ์อวัยวะทดแทนเป็นเรื่องง่าย ทุกอย่างเสร็จสิ้นโดยอัตโนมัติโดย เอ ไอ ในตัว เราได้จัดเก็บข้อมูลทั้งหมดไว้ในไลบรารีกายวิภาคสามมิติของเราแล้ว ดังนั้นมันจะพิมพ์ส่วนใดๆที่คุณต้องการ คุณจะรู้สึกไร้น้ำหนักอย่างสมบูรณ์ ขณะนอนอยู่ในอุปกรณ์ของเรา มันจะเหมือนลอยอยู่ในอวกาศ คุณจะผ่านการนอนหลับสนิท คุณจะผ่อนคลายอย่างเต็มที่ มันจะเป็นประสบการณ์กีดกันทางประสาทสัมผัสที่ไม่มีผลข้างเคียง เทคโนโลยีขั้นสูงของเราจะเป็นความก้าวหน้าทางการแพทย์ที่จะเปลี่ยนแปลงมุมมองของคุณเกี่ยวกับการรักษาและโรคภัยไข้เจ็บ คุณสามารถได้รับประโยชน์อย่างมากจากยาสวรรค์ยุคใหม่ที่ซ่อนตัวจากสาธารณชนมาอย่างยาวนาน เรารอไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เราไม่สามารถเฝ้าดูคนทุกข์คุณทุกข์ทรมานได้อีกต่อไป เราไม่ต้องการให้คุณเจ็บป่วยอีกต่อไป เรารักคุณ คุณคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของเรา และจักรวาลนี้ห่วงใยคุณ ภารกิจของเราคือการเพิ่มขีดความสามารถในการสร้างยุคใหม่ของโลกไกอา ทันทีด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงของเรา คุณเป็นผู้สร้างโลกใหม่ที่ทุกสิ่งเป็นไปได้ ยุคแห่งแสงได้เริ่มต้นขึ้น โลกใหม่อยู่ใกล้แค่เอื้อม และมันเป็นโลกที่มีแต่ความสุข โลกที่มีความสงบสุข โลกที่มีแต่ความสนุกสนาน โลกที่เต็มไปด้วยเสียงดนตรี และโลกที่เต็มไปด้วยการเต้นรำ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ